อุลามะเนี่ยหรือการพิมพ์การเขียนหนังสือเนี่ย เขาไม่ลืมศอลาวาตนบีแน่ คำศอลาวาตของท่านนบีปรากฏอยู่ในตำราจนกว่าตำรานี้จะสาบสูญออกไปมีการตีพิมพ์กี่เล่มคำศอลาวาตนบีอยู่ไปเท่าไรคนที่เขียนมันหรือคนที่กล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ก็ได้รับผลบุญยืดยาวไปเท่ากัน ก็บอกกับท่านทั้งหลายไว้แล้วเนี่ย มันหนักมากนะศอลาวาตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่พวกเราจะขี้เกียจเพราะกล่าวศอลาวาตนบีเนี่ยมันถือว่ามันเป็นคำพูดที่มาคั่นจังหวะสำหรับความรู้สึกของใครบางคน แต่มันมีความดีมหาศาล ดังที่เคยบอกกับพวกท่านทั้งหลายไว้แล้วว่าวันที่ท่านหนักที่สุดคือวันแห่งการสอบสวนขึ้นตาชั่ง ความดีของเราไม่พอความชั่วล้นตาชั่ง ตาชั่งนี่นบีบอกว่าใหญ่กว่าฟ้ากว่าดิน ฟ้านี่อัลลอฮ์สร้างมา7ชั้น ดินนี่อัลลอฮ์สร้างมา7ชั้น แล้วตาชั่งเนี่ย กะอัตบากิดดุนยานี่นะหะดีษห้ามเติมแล้วนะแล้วห้ามถามต่อ เหมือนชั้นของดุนยา ยะนี้กะอัตบากิสมาวาติวัลอาร์ เหมือนกับชั้นฟ้าชั้นแผ่นดิน เหมือนนั่น ทีนี้พวกเราบอกว่ามันเรียงกันยังไงบารสูซน มันซ้อนอย่างนี้หรือเปล่าเป็นอย่างจะไม่รู้เขาไม่ได้อธิบายแล้วอย่าถาม เพราะเรื่องอย่างนี้ฟังแค่ไหนรู้แค่นั้น แต่ท่านนบีบอกต่อไปว่ามาดแม้นว่าวันนี้เอาฟากฟ้าและแผ่นดินทั้ง7ชั้นของอัลลอฮ์ไปใส่ในตาชั่งลาวาซาตฮู นรจอน มีซานตาชั่งเนี่ยไอ้กิฟฟะเนี่ยจานด้านหนึ่งของมันเนี่ยใหญ่กว่ากว้างกว่าฟ้ากว่าดินเอาฟ้าดินไปวางเล็กมาก ในตาชั่งนั้น แล้วเวลานบีบอกนี่มีประโยชน์อะไรกับพวกเรา และเราลองคิดดูเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาจะสะสมความดีเก็บไว้กองใส่ตาชั่งพวกท่านลองคิดดูว่าหลับตามองว่าตั้งแต่เกิดมาทำความดีนี่สากลัวจะล้นตาชั่งไหม ตอนนี้เอาฟ้ากับดินมาวางใส่ตาชั่งเนี่ยหายลงไปในตาชั่งมองไม่เห็นเลย แล้วเราคิดเราว่าความดีเรากลัวจะล้นตาชั่งเลยเผื่อคนอื่นไม่ได้หยุดเลย ไม่ไหวทำแล้วเอาไปก่อนเถอะสว่าจะเยอะแล้วทำ ตาชั่ง แต่ผลปรากฏว่าชายคนหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตอนนี้เขาถูกสอบและพวกเราก็ยืนดูเขา จ้องมองกันถึง300ปีต่อหน้าพระองค์อัลลอฮ์น่ะยืนน่ะ ในสภาพที่อยู่ในความลำบากด้วยจมเหงื่อด้วยบางคนลอยเหงื่อ เพราะเหงื่อเนี่ยมันจะไหลรินออกจากร่างกายเราจนกระทั่งอัลลอฮ์จะให้มันซึมลงไปในแผ่นดินเนี่ย ในแผ่นดินน่ะ อัมปัตปุโลดาปอ อัรบะอีนะบาอัน40 วา 40 วาจมลงไปในดินสมมุติว่าเหงื่อเราท่วมตอนนี้ดวงอาทิตย์มันอยู่คืบหนึ่งและดวงอาทิตย์อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาใหม่ มันร้อนกว่าดวงอาทิตย์ดุนยอปัจจุบันนี้ พอมันอยู่คืบหนึ่งที่ศีรษะเรานี่เหงื่อทุกคนก็ท่วมคราวนี้แล้วแต่อามันแหละบางคนบอกฉันไม่ร้อนเลยนี่คนอามันแรงก็ไม่ร้อน ไอคนที่ร้อนมากเหงื่อมันไหลลงไปเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เหงื่อซึมลงไปในดินก่อน40 วาแล้วหลังจากนั้นเหงื่อร่วมท่วมขึ้นมาแฉะที่เท้าแล้วมันไม่หยุดท่วมมันท่วมตัวเราอีกเรารู้เลยอามันเราน้อยแล้วเนี่ยบางคนก็แค่หน้าแข้ง บางคนก็ตาตุ่มบางคนก็แค่แฉะแฉะพื้น บางคนก็หัวเข่าบางคนน่องบางคนหน้าอกบางคนมิดปากบางคนมิดหัวเลยต้องว่ายเอา300 ปีในอาคิเราะห์ที่ต้องรอการสอบสวนอยู่อย่างนั้น ยืนตระหง่านกันจ้องหน้าไปที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่จะมีการสอบสวนสักทีหนึ่ง300 ปีในอาคิเราะห์ หนึ่งวันในอาคิเราะห์นะวันเดียวนะไม่ต้อง300 ปีแค่วันเดียวของมันมากกว่า 1,000 ปีในดุนยาความยาวนาน และพวกเราจะรอกันถึงนานไหนกว่าอัลลอฮ์จะมาสอบสวนเราผลปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งถูกเรียกตัวไปสอบสวน อัลลอฮ์ให้เกียรติกับบรรดานบีและอัมบียะห์อัลลอฮ์จะไม่สอบ ในหะดีษของท่านนบีบอกว่าพวกเราจะถูกสอบถึง4เรื่อง หนึ่งเรื่องอายุของเราเนี่ยเราทำลายอายุของเราในแต่ละวันหมดไปในเรื่องอะไร ฟีอุมริฮิฟีมาอัฟนาฮูอายุของเขาในสิ่งที่เขาทำลายมันไป วะฟีญะซะดิฮิฟีมาอับลาฮูในสังขารร่างกายของเราที่เราทำให้ร่างกายเราเหน็ดเหนื่อยไปเรื่องอะไร หัวเข่าเราพังเรื่องอะไรทำงานหรือสุญูด หรือรุกัว มือเราเคล็ดเนี่ยเราตักบีรตุลอิหรามแกว่งมือบ่อย <laughs> เวลาตักบีรตุลอิหรามแกว่งมือบ่อยๆชอบแกว่งมือ อย่าแกว่งเยอะ นะแกว่งเยอะเดี๋ยวมันจะเสียละหมาด เพราะอิริยาบถในเรื่องของอิริยาบถท่าทางนี่ไม่ได้เอาละเรื่องมือเนี่ยส่วนใหญ่พวกเราไม่ค่อยพลาดเพราะมือนี่เขาจะให้อภัยเยอะกว่าเรื่องอื่น นะในฟิกฮ์มัซฮับชาฟีอีของเรา นะบางทีนี่พอเราขึ้นเอียติดานแกว่งมือเนี่ยบางทีมือเนี่ยเขาไม่ได้นับ1 2เหมือนนาฬิกาอย่างนี้นะ ไปมาเนี่ยเขานับแค่หนึ่งเพราะว่าเขาให้อภัย ในฟิกฮ์เขาจะว่าอย่างนั้น นะแต่ถ้าอวัยวะอื่นไม่ได้ไปหนึ่งกลับมาอีกหนึ่งนับสองเลยนะ แต่ว่าถ้ามือเนี่ยเขาให้อภัยเพราะมือเราใช้งานบ่อยมากในเรื่องของการละหมาด ทีนี้เราหมดไปในเรื่องอะไรสังขารเราอัลลอฮ์ก็จะถามแบบละเอียดเลย ต่อมาอัลลอฮ์ถามอีก ว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราได้ทรัพย์มาทรัพย์ของเราอะ เราใช้ไปเนี่ยเราหามาที่ไหนมินไอนักตาซาบะฮูหามาจากไหน วะฟีมาอัมฟะกอฮูแล้วใช้ไปในเรื่องอะไร นี่อัลลอฮ์จะถามเพราะฉะนั้นเวลาเอาขึ้นตาชั่งปั๊บ ผลปรากฏว่า พอความชั่ว มันล้น เราตกใจ ไอ้พวกเรานี่ชอบนับความดีของเราสาว่ามันมากแล้วบารมีในความดี แต่ความชั่วเนี่ยลืมนึกว่าตัวเองเนี่ยมีชั่วตรงไหนนึกไม่ออกเหมือนกันว่าไปทำอะไรไหลออกมาจากจานตาชั่ง ที่ฉันบอกกับท่านทั้งหลายว่านบีบอกว่าฟ้ากับดินใส่เข้าไปเนี่ยเหวี่ยงลงไปหายตุ่มลงไปเลย แต่ทำไมความชั่วของชายคนนี้ไหลเล็ดออก ล้น งง เดี๋ยวพวกเราจะงงแหละวัลอียาซุบิลละห์ในวันนั้นนะทำไมความชั่วมันเยอะทั้งๆที่เราบอกว่าฉันอยู่กับบ้านแท้ๆไม่เคยไปไหนเลย อันนี้ตอบโจทย์อิหมัมจุนัยดี เจ้าของตะซาวุฟยุคแรกๆน่าจะเป็นบรมครูของวิชานี้เลย วิชาตะซาวุฟเนี่ย คนแรกที่มีการประพันธ์ในเรื่องนี้แบบจริงจัง เขาบอกว่าชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในบ้านคนเดียว40 ปีไม่เคยรู้จักใคร ความชั่วเยอะมาก เพราะคนคนนี้จมอยู่กับความอาฆาตพยาบาทแค้นคน เจ็บใจกูไม่ให้อภัยกูไม่ฮาลา เขาอยู่นั่งอย่างนี้ซิเกตไปกูไม่ฮาลาไม่อภัย อยู่อย่างนี้40 ปีความชั่วล้นตาช่าง นี่ของข้างในใครเขารู้ว่าคนคนนี้ละหมาดซิเกตถือตัสบะห์วันๆอยู่กับกุรอานแต่หัวใจเขาเนี่ยเราไม่รู้ตัวเรารู้ เราจมอยู่กับความทุกข์ปรมาโร กอดอบ ชายคนหนึ่งไปหากับท่านนบี เอาซีนี่นบีมีอะไรจะวซียัตสั่งฉันนบีบอกลาตักดอบระงับโกรธไม่ใช่ว่าอย่าโกรธนะ โกรธนี่มันเกิดมาจากนับซูนี่เราทำไม่ให้โกรธไม่ได้หรอกคนเราตัวโกรธมีแต่เวลาโกรธต้องรีบระงับเลยหาทางจัดการทีนี้จะจัดการยังไงล่ะ เรียน belajar akan dia ไปเรียนเรื่องโกรธว่าภาวะโกรธเกิดมาจากแหล่งใดจะระงับยังไงเขามีวิธีคิด คิดอย่างนี้สิเราจะได้ระงับโกรธกับคนได้ไม่อาฆาตคนจนกระทั่งตายเพราะโรคเกลียดนี่โรคโกรธนี่มันเป็นโรคร้ายที่คลืบคลานมาจากประชาชาติก่อน ทุกประชาชาติมาตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามโรคต่างๆไม่เหมือนพวกเรานะ อันนี้คุยเรื่องโรคนิดหนึ่งไปอยากเกะ มารอด โรคแต่ละยุคสมัยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยถามว่าโควิดเนี่ยอดีตมันก็ไม่มีถามนบีนัว ไม่มีไม่รู้จักว่าโควิด -19 มันก็แล้วแต่ยุคสมัยแต่มีอยู่สองโรค ไม่เคยจางหายจากโลกดุนยอตั้งแต่อัลลอฮ์สร้างเลย แล้วมันเกิดกับยินมาแล้ว ยินนี่ 1,000 ปีก่อนเตรียมอัลลอฮ์ปรับพื้นในดุนยอก่อนจะสาบไปอยู่ในโลกของมัน มันรบกัน ลังเลือดบนพื้นปฐพีอัลลอฮ์ไม่ให้อยู่แล้วนะสาบไปอยู่อาลัมยินแล้วเตรียมพื้นดินเอาอาดัมกับฮาวะลงมาอยู่ ก่อนหน้านั้นปรับไว้ 1,000 ปีก่อนที่จะเอาอาดัมกับฮาวะลงมาอยู่นี่ พอลงมาอยู่สองโรคนี้ก็ยังอยู่บนหน้าพื้นปฐพีไม่ได้จางหายไปเลย โรคบางโรคตอนนี้สาบสูญไปแล้วจะไม่เกิดบนโลกดุนยอแล้วในยุคสมัยก่อนๆ แต่พวกเราเนี่ยมันเกิดสองโรคนี้นบีบอกว่าดับบะอิไลกุม ดาอุลอุมามิกอบลากุมมีโรคของประชาชาติก่อนสองโรคคืบคลานมาหาพวกท่านแล้ว อัลฮาซาดูหนึ่งโรคอิจฉาริษยาเห็นคนดีกว่าไม่ได้เลยต้องการทำลาย อย่าให้เขาได้ดีแล้วสิ่งดีนั้นมาเกิดกับเรานั่นเขาเรียกว่าริษยาอิจฉา นี่โรคอย่างนี้ แต่ส่วนปลื้มอ่ะเขาไม่เรียกว่าอิจฉา อย่างเช่นเราบอกอิจฉาจังลูกดีหมดเลยเนี่ยเราอิจฉาอย่างนั้นเขาเรียกปลื้มแปลว่ากิบตอ กิบตอคือความปลื้มใจที่อยากมีดีเหมือนเขาแต่ความดีของเขาก็ให้เขาไปแต่เราก็อยากมีเหมือนเขาบ้างขอกับอัลลอฮ์ นั่นเขาเรียกแอบปลื้ม อย่างนี้ไม่บาปอัลลอฮ์ไม่ห้าม ปลื้ม แต่นี่อิจฉาริษยาเขา ต้องการให้เขาหมดไปเวลาเห็นเขาได้ทุกข์มีทุกข์ไม่ช่วยแก้ปลดทุกข์ไม่ช่วยแก้ปัญหามีหนำซ้ำยังเอาปัญหาของเขาไปโพธนาอีก แล้วทำไมล่ะสะใจ แล้วชื่นใจแหละรู้สึกว่าคนอื่นเขากลุ้มใจ นี่คนอย่างเงี้ยระวังไว้ดีที่จะต้องผ่านกระบวนการเรียนนะเรื่องอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็น เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเราเป็นแต่คนเนี่ยถ้าเกิดจะรู้ตัวตนนะว่าตัวเองเป็นอะไรมันต้องผ่านการเรียน อย่างเราเนี่ยเราไม่ใช่แพทย์เวลาเราเป็นโรคเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นอะไรคนเป็นหมอเนี่ยเป็นด็อกเตอร์เนี่ยตอบีบ เขาฟะส เขาเรียกว่าเขาวิจัยออก เอาไปเป็นอย่างนี้หวัด เอาถ้าเป็นอย่างนี้ไมเกรน สุดานิซี่เขาเรียกปวดหัวข้างเดียวเขาเรียกโรคไมเกรนพวกเราเรียกอย่างนั้น เขารู้ เพราะเขาเป็นหมอไอเรากำลังจะทำตัวเป็นหมอนี่แหละทางวิชาการรู้ว่าอ๋อนี่โรคนี่มากับเราแล้วต้องแก้เลย เพราะถ้าไม่แก้เดี๋ยวเราพังนั่งอยู่ที่บ้านนั่งอิจฉาคน40ปีอิบาดะห์ไม่เคยทิ้งเลยไม่รู้จักใครด้วยหลังจากนั้นอิจฉาริษยาคนมานะ แก้ไม่หลุดเต็มตาช่างเลยบาป ความดีหลุดไปตั้งแต่วันนี้แล้วเพราะความอิจฉามันกินความดีจนกระทั่งความดีตัวเองไม่เหลือแล้วอัลลอฮ์ไปดึงความชั่วของคนที่เราอิจฉาเอามาใส่ ต่อมาอีกโรคหนึ่งบักดอวัลบักดอนบีบอกก็คือโรคอาฆาต เกลียดคนเขาเรียกเกลียดไม่เลิกเกลียดผูกพยาบาทในหัวใจเลยเหมือนกันไม่รู้เป็นอะไรเจอหน้าแล้วหมั่นไส้ว่างั้นเถอะ เกลียดขี้หน้าคือชาตินี้ก็ให้อภัยไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรไอ้ที่ไม่รู้เป็นอะไรนี่แหละเราแก้ปัญหาตัวเราไม่ตกเพราะว่าเราไม่เอาเรียนเนี่ยไปแก้ไขหรือเราไม่ได้รู้เรื่องนี้ เราต้องเอาเรื่องนี้มาแก้เลยอย่าให้เรามีเรื่องนี้เด็ดขาด นี่โรคสองโรคนี้มันคืบคลานมานบีบอกว่ามันทำลายความดีเราเร็วนักชายคนนี้เกิดกับเขา เขาเห็นความชั่วเขาล้นออกมาจากจานซึ่งมันน่ากลัวมาก จนกระทั่งนบีเดินมาหาเขานี่เขาไม่รู้จักนบีด้วยซ้ำไปดูนะคนคนเนี่ย ไม่รู้จักรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอย่างพวกเรานี่ไม่เคยเห็นหน้านบีถ้ามาปรากฏตัวเราก็ไม่รู้ว่านบีเป็นอย่างไรเรารู้จักแค่ลักษณะ แค่อัคลากจัญญาเรารักนบีแล้วเราศอลาวาตนบีแล้วสิ่งนี้มีคุณค่ามาก มือขาวๆ อันสวยงามเนี่ยหยิบกระดาษชิ้นเล็กๆใส่ตาชั่ง จนกระทั่งตาชั่งฝั่งที่มันเบาที่สุดลอยขึ้นฟ้าแล้วน่ะมันตีหนักลงมาความชั่วลอยขึ้นฟ้าไปเลย ชายคนนี้กลับเข้ามาสู่ความรู้สึกดีใจอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยกระดาษแผ่นเล็กๆอะไร ก็หันไปดูหน้ามันอันตานี่นะหะดีษ ท่านเป็นใคร อานะนบียูกะมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันเป็นนบีท่านเองแหละ ชื่อมุฮัมมัดแนะนำตัวเลยนะ ฉันเป็นนบีท่านชื่อมุฮัมมัดและกระดาษอะไรอะที่ใส่ไป นี่เสี้ยวหนึ่งของการศอลาวาตที่ท่านบอกว่าท่านกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมศอลาวาตต่อฉันเนี่ย นี่เสี้ยวเดียวที่ท่านเคยปฏิบัติเรื่องนี้มาแล้วมันคือคุณค่าที่อัลลอฮ์เมตตาต่อท่านว่าให้ฉันชะฟาอะห์ด้วยกับสิ่งนี้ นี่เขาโชคดี ที่เขามีนบีอยู่ในหัวใจในการศอลาวาต แต่สำหรับพวกเราบางคนเนี่ยเอาไม่หลุดเหมือนกันนะ นอกจากไม่ศอลาวาตแล้วยังเกลียดเขาศอลาวาตกับพระหัตถ์คำลบปึ๊บกูไม่ได้แล้วกูยืนแล้วกูปวดหัวมึน บางคนมีอย่างนี้เหมือนกันนะได้ยินเขาศอลาวาตนานๆไม่ได้กินบุญนี่เวลาเขาจะทำบุญจะงะเตะจะศอลาวาตอยู่ไม่ได้ร้อนของมึนเหมือนว่ามึนหัว ไปอย่างเดียวเลย คนอย่างนี้ก็มีอีกคนหนึ่งอีกนบีชะฟาอะห์เท่าไรก็ช่วยไม่หลุดนบีร้องอย่าทำนบีเสียใจ ช่วยทุกหนทางแล้วในการชะฟาอะห์ต้องการช่วยทุกคนแต่ช่วยเราไม่ได้จริงๆเพราะเราไม่เคยจะช่วยเหลือตัวเราเองเลย กับความรักที่เราจะมีต่อท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะนี่นะเพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ย <coughs> เวลาเราเจอหลายๆครั้ง เราจะเจออย่างนี้ โต๊ะครูโบราณเก่าๆบางคนเนี่ยเวลาเขาจะสอนหนังสือเนี่ยโอ้โหเขาศอลาวาตนบีนานมาก คนปัจจุบันไม่เอาแล้วจนกระทั่งนักเรียนเนี่ยเวลาฟังเขาอารัมภบท ว่าโต๊ะครูเอาเหอะจะหมดเวลาเลยนี่ดูนาฬิกา เขายุ่งจะเอาเนื้อเลยศอลาวาตไม่ต้องเอาแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะเอาว่าเลย โอ้เอาไม่ได้หรอกยาว ทำไมล่ะเขาอิงเรื่องนี้หลักเขาเอาแค่นั้นแหละไอ้เรื่องนี้เรื่องรอง นะเพราะเขาช่วยเหลือต้องการชะฟาอะห์นบี นะเขาว่างั้น